วันนี้นะครับมาทำเมนู ต้มจับฉ่ายสูตรจีนโบราณโอ้หรือเขาเรียกกันว่าเขาะฉ่ายครับผม โอ้นี่กับข้าวแม่งเกินหลุดอ่ะเกินไปว่ะ
ฟินนะ
สวัสดีครับ COOKKIMAO ครับผมโอ้โหมอไซค์ครับวันนี้นะครับมาทำเมนู ต้มจับฉ่ายสูตรจีนโบราณโอ้ยหรือเขาเรียกกันว่าเขาะฉ่ายครับผมทำไมเรียกเขาะฉ่ายจริงๆจับฉ่ายเนี่ยถูกต้องแล้วจับฉ่ายคือการแบบว่าเอาผักหลายๆตัวเนี่ยครับมันรวมกันใช่ไหมเขาเรียกจับฉ่ายนะแต่จริงๆถ้าเกิดจีนเลยเนี่ยแท้ๆหนึ่งเขาจะใช้ผักตัวนี้นะก็คือผักขมจีนที่เขาเรียกว่าซุนฉ่ายนะถ้าเกิดเป็นร้าน OG จริงๆเขาต้มเก่าๆอ่ะเขาจะใช้ผักตัวนี้ตัวเดียวต้มคุณเคยกินไหม
เฮ้ยอย่างเดียวเลยเหรอ
อย่างเดียวเลยแล้วอร่อยมากต้มกับหมูสามชั้นหรือกระดูกหมูนะมันจะเป็นผักขมจีน เนี่ยเขาเรียกผักขมจีนนะแล้วก็ถ้าคนจีนก็เรียกว่าซุนฉ่ายนะไม่ขมขมเบาๆรสชาติแบบคือมันจะอร่อยตรงเนี้ยตรงโคนมันอะมันจะนุ่มๆเวลาตุ๋นเสร็จนะกินอร่อยกรุบๆแต่ว่าถ้าเกิดใช้กวางตุ้งมันก็จะไม่ได้เพราะมันเล็กไปนะตัวนี้เขาเรียกซุนฉ่ายนะจริงๆถ้าจีนโบราณเลยเท่าที่ผมรู้มานะเขาใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยกับหมูสามชั้นกระเทียมจบเลยไม่ใส่อย่างอื่นเลย แต่ถ้าเกิดยุคสมัยเรานะผมว่าผมก็จะแต่งเติมหน่อยไม่ถึงกับจับฉ่าย นะก็เป็นเขาะฉ่ายแหละแต่เพิ่มเติมเข้าไปก็คือผมจะเพิ่มไชเท้าเพิ่มเห็ดหอมเข้าไปนะแล้วก็เพิ่มตัวปรุงรสกลิ่นรสเข้าไปหน่อยก็คือตัวนี้กุ้งแห้งกับปลาหมึกแห้งนะสไตล์ต้มสไตล์จีนนะแล้วก็ปกติใช้หมูสามชั้นซึ่งอร่อยมากแต่ว่าวันนี้เราลดน้ำหนักอยู่อ่ะ
มันจะผอมไง
เอ้ยคนผอมลงไหมลงเรื่อยๆแต่ลงไม่เยอะแล้วช่วงนี้ก็เริ่มชะลอลงนะเราก็จะใช้เป็นกระดูกอ่อนใบพายกับกระดูกหมูไปเลยจะได้ไขมันน้อยๆแต่ว่าคนจีนต้องบอกก่อนว่าถึงจะเป็นต้มจับฉ่ายก็หนีไม่พ้นผัดนะผมบอกให้คือไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาจะผัดก่อนแล้วค่อยต้มอ่ะคุณสังเกตไหม
ก็มีน้ำมันเยอะๆอยู่ดี
อ่ะถ้าเป็น OG อ่ะเราไปกินก็มีน้ำมันแบบลอยๆแต่ไม่เยอะนะแต่ต้องมีว่ะ
มันขาดไม่ได้มันอร่อยนะหอมนะ
ขาดไม่ได้ถ้าเป็นสไตล์จีนต้องน้ำมันลอยๆนะเอาเลยไหม
อืม มาเลยมาเลย
ลุยเลยครับไปลุยมาครับ ไม่ต้องตกใจนะเฮ้ยพี่ น้ำมันเยอะมากเลยเราจะไว้รวนของนะแล้วถึงเวลาใส่น้ำปุ๊บน้ำมันก็จะลอยถ้าไม่ชอบก็ตักน้ำมันบนหน้ามันออกได้เข้าใจป่ะแต่ไม่ต้องตกใจครับมาใส่กระเทียมนิดหน่อย
อ่า
เห็ดหอมเราจะเอาไปแช่น้ำเรียบร้อยนะ ใส่กระเทียมเล็กน้อยนะ เขาบอกเฮ้ยต้มจับฉ่ายทำไมผัดจริงๆ OG เขาก็ผัดกันนะแล้วเราก็ผัดตัวหมูเข้าไปหน่อยนะ ใส่เข้าไปเลยครับ ผัดไปก่อน แต่สูตรนี้การันตีนะโคตรอร่อยผมบอกให้ถ้าทำตามผมนะ เราจะปิดหน้ามันก่อนนะเพราะอะไรเวลาตุ๋นจะได้ไม่เละถ้าเราผัดก่อนมันก็จะไม่เละนะ
ปิดหน้าคืออะไรเซียอย่างเงี้ยเหรอ
เซียคล้ายๆเซีย ถ้าบ้านฝรั่งเรียกเซียคนจีนก็คือผัดก่อนทุกอย่างค่อยไปต้ม
อ่า
บางที่ก็เอาไปทอดก่อน แต่คนจีนนี่เป็นอะไรกับน้ำมันกับผัดนะหนักทุกที่นะ
บ้านเขาหนาวป่ะเลยกินน้ำมันเยอะๆอย่างเงี้ยเหรอ
เห็นป่ะ ใช่บ้านเขาอุ้ยหล่นแต่ผมว่าบ้านเขาใช้พลังงานเยอะด้วยคนจีนขยันนะทำงานทั้งวัน ชอบไหมคุณชอบไหมสาวจีนคุณชอบไหม
ก็ดีก็ดี
แล้วดีเหรอ
ดูยังอ่ะสงครามส่งด่วน
โอ้ยยังไม่ดูเลยอ่ะ
จีนแท้แล้วอ่ะนั้นอ่ะ
ยังไม่ดูเลยอ่ะ
สาวจีนสาวจีน
เดี๋ยวผัดนี้เสร็จใช่ไหมอย่างที่บอกเราจะผัดทุกอย่างนะแล้วผัดเห็ดหอม เห็ดหอมเราแช่น้ำแล้วนะ ผมว่ากระทะเรานะ กูดูทรงกระทะเล็กไปเยอะเลยนะจังหวะนี้ถ้าคุณแบบกระทะเล็กก็ทำน้อยๆนะอันนี้ผมพอดีซื้อของมาเยอะก็ทำเยอะไปเลยนะผัดไปก่อนผัดให้หอมตัวกุ้งแห้ง กับไอ้นี่นะเราไม่ต้องผัดนะเดี๋ยวเราทอดแล้วก็โรยกันบนจะได้หอมๆนะโอเคผัดไปเลย อย่างที่บอกนะถ้าโบราณเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าเขาจะปรุงรสตอนไหนแต่อย่างที่ผมพูดเสมอว่าเครื่องปรุงเนี่ยถ้าโดนน้ำมันมันจะ flavor มันจะดีกว่ามันต้องเหมือนปรุงตอนนี้ถ้าสมัยโบราณผมว่าเขาใส่น้ำก่อนแล้วค่อยปรุงผมไม่สนนะ ปรุงเลย เหล้าจีนนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะเหล้าจีนแล้วก็ตัวของขาดไม่ได้เลยครับผมซอสหอยนางรมตานกพิน3ตัวเป็นไง นี่ครับแพ็กเกจอันนี้เป็นเซ็ต kit ของเขาใหม่สวยไหมปูเบ้ซอสเซ็ตนี่ตัวนี้มีขายนะครับผมแต่ว่าเราไม่ขายเดี๋ยวดูจบมีแจกเดี๋ยวรอดูนะเราใช้ซอสหอยนางรมตามนกพิน3ตัวก่อนนะ
มีขายแบบนี้
ใส่เข้าไปเลยครับ คุณยังไม่ต้องใส่เยอะนะเราปรุงรสเพิ่มได้เราค่อยๆใส่ได้ แล้วก็ผมจะใส่ตัวนี้หน่อยซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะครับผม พริกไทยเล็กน้อย ใส่หลายแซ่บหลายไหม
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงนิดนึง เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
นี่นิดเหรอ
นิดเดียวนิดเดียว น้ำตาลผมจะยังไม่ใส่นะเดี๋ยวรอถ้าเกิดความผักของหวานไม่พอเราค่อยเติมไงความผักไม่พอเราค่อยเติมนะทำมาครึ่งคลิป <laughs> ผักยังไม่มีตอนนี้นะไม่เป็นไรครับมาไปแล้วก็จับฉ่ายนะสีสันนะครับขาดไม่ได้ก็เป็นซีอิ๊วดำนิดหน่อย โอเคสวยแล้วตอนนี้
บาร์เสร็จ
เฮ้ย อันนี้ก็กินได้นะจริงๆอ่ะเติมน้ำตาลนี่ได้เลยเนี่ยตอนนี้ใส่ผักนะผมจะใส่ก้านมันก่อนนะครับเอาผมจะแยกก้านกับใบไปนะ
ใส่พอเหรอ
คุณเชื่อไหมว่าพอเพราะมันจะยุบลงเรื่อยๆค่อยๆใส่ ใส่ไปผัดไปเขาเรียกเดี๋ยวนี้ มันจะค่อยๆสลดลงไปนะ มาครับนี่นะคุณดูดิ คือต้องบอกก่อนอย่าเพิ่งเติมน้ำหนักนะเพราะในผักเนี่ยเวลาต้มน้ำออกเรื่อยๆแล้วจับฉ่ายจีนแท้ๆเนี่ยนะคุณสังเกตน้ำจะน้อยๆเขาจะกินเหมือนผักเปื่อยๆกับน้ำแบบเหมือนเป็นคุกคิกแบบกินกับข้าวได้เลยใช่เพราะนั้นผมจะไม่ใส่น้ำเยอะเนี่ยน้ำดูดินี่ผมไม่ใส่น้ำเลยนะน้ำจากผักออกมาเยอะแล้วเราจะเติมนิดเดียวพอ
เข้มข้นหน่อย
เติมแบบไม่ต้องเยอะประมาณท่วมผักแล้วตุ๋นไปเรื่อยๆใส่ไป เติมนิดนึงก็จะเต็มแล้วเห็นปะ อ่ะ แล้วคุณเชื่อไหมผักเยอะๆอย่างนี้นะเดี๋ยวพอใส่ปุ๊บหดหดหายเรียบไป อันนี้อีกนิดนึง โอเคแล้วเราก็จะเริ่มตุ๋นกันแล้วนะครับ เปิดไฟเบาๆแล้วก็เดี๋ยวเติมผักที่เหลือลงไปนะประมาณชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงก็คือสุดๆแล้วแต่การันตีนะผักก็จะไม่เละไม่เปื่อยเพราะเราผัดแล้ว นะครับตัวเปื่อยก็จะมีแค่ใบมันอย่างนี้เนี่ยอย่างใบมันค่อยๆใส่นะ เดี๋ยวพอใส่ปุ๊บมันก็หดใส่ปุ๊บมันก็หด ค่อยๆใส่ หกหมดกู
ค่อยๆใส่
มาเดี๋ยวเราค่อยๆใส่ไปเดี๋ยวดูมันจะหดลง มาครับเคล็ดลับสุดท้ายนะ เราจะเอาตัวปลาหมึกแห้งกับกุ้งแห้ง เหยาแล้วก็ใส่ลงไปนิดหน่อยนะครับเคล็ดลับเพิ่มมิติเวลาคุณกินพวกนี้คุณจะเจอที่ไหน เจอที่ไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะบะเต็งใช่ป่ะแต่ผมลองไปใส่พวกซุปพวกต้มปลาพวกอะไรเงี้ยคือโคตรดีเลยใส่ไปนะกุ้งแห้งปลาหมึกแห้ง
เออ
นิดหน่อยพอทอดหอมๆพอนะไม่ต้องทอดเยอะยังไงก็ไปตุ๋นอยู่ดีหรือถ้าคุณสะดวกเอาไปเผาก็ได้แบบว่าคั่วให้มันแห้งก็ได้แล้วแต่นี่ครับใส่ไปเลยครับปึ๊บ ผมบอกเลยว่ามิติรสชาติก็จะเพิ่มขึ้นหอมขึ้น อร่อยขึ้นแน่นอนนะหอมปะ
กลิ่นมาละ
โอ้โหตอนนี้นี่คือ หอมไม่รู้จะหอมอะไรบ้างนะตอนนี้นะสูตรนี้ไม่ห่วงนะครับเอาไปทำได้เลยการันตีว่าคนจีนเก่าๆนะชอบมากผมบอกเลยอ่ะเดี๋ยวเราก็จะ ปิดไฟตุ๋นกันสักแป๊บหนึ่งนะครับไป เติมน้ำนิดนึงนะแล้วก็ตุ๋นไป มาครับ1 ชั่วโมงผ่านไปครับมาดูนะครับจับฉ่ายของเราครับผม ตะแดนโอ้โห สังเกตนะน้ำจะคลุกคลิกนะสูตรผมน้ำจะคลุกคลิกเพราะต้องการความเข้มข้นนะ
โคตรน่ากินอ่ะ
คุณดูดิ เมื่อกี้นะผมเพิ่มเติมเข้าไปนะก่อนที่จะปิดนะก็จะมีซีอิ๊วดำหวานเล็กน้อยไม่ต้องเยอะนะครับแล้วก็ตัวน้ำตาลกรวดน้อยมากอย่าใส่เยอะเกลือแกงนิดเดียวคุณต้อง คือรสชาติที่เราใส่ไปค่อนข้างครบแล้วตอนนี้ original สุดๆดูดิ แต่จริงๆถ้าคุณอยากได้เปื่อยๆเลย2 ชั่วโมงนะแต่นี่ชั่วโมงเดียวก็พอแล้ว ถ้าเคล็ดลับคนจีนนะสมมติชั่วโมงหนึ่งเสร็จใช่ไหมเขาจะปิดไฟ แล้วก็แช่ไว้อีก1 ชั่วโมง มันจะแบบเข้าเนื้อสุดๆแต่ของเราไม่ทนไม่ไหวแล้วกินเลยครับไป
หิวแล้วไป
โอ้โหดูครับชั่วโมงเดียวนะแต่จริงๆต้อง 2-3 ชั่วโมงนะผมว่า ทนไม่ไหวแล้วหมูเปื่อยก็ใส่เลยนะคุณดูดิถ้าจับฉ่ายแท้ๆต้องเป็นอย่างนี้นะผักขมจีนอย่างนี้แล้วจริงๆน้ำซุปไม่ต้องเยอะเพราะมันเคลือบไปแล้ว มัน coating เข้าไปแล้วเข้าเนื้อแล้วนี่คุณดู ผมบอกก่อนนะสูตรนี้ผมอย่างที่บอกนะน้ำมันมีถ้าไม่ชอบตักออกได้นะครับ ลองครับ
คุณขาดข้าวได้เหรอเมนูเนี้ย
แต่มันเข้มข้นมากเลยว่ะโอ้ โหกินกับข้าวแม่ง
ฟินนะ
คือหลุดอ่ะเนี่ยไชเท้าก็สุกพอดีนะ จิ้มไชเท้าหน่อย แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเห็นป่ะเพื่อนๆสังเกตถ้าจับฉ่ายจีนจะน้ำมันลอยๆแต่ถ้าไม่ชอบตักออกนะครับ
ดูฟินนะ
เกินไปว่ะที่เด็ดอยู่ที่ก้านผักนี่ไงที่ผมบอกก้านผักเวลาสุกจะเป็นอย่างเงี้ย ดุนๆ นี่ครับกระดูกหมูโตๆเปื่อยยัง ชั่วโมงเดียวอาจจะยังไม่เปื่อยมากนะแต่ก็พอแบบร่อนออกจากกระดูก ผมว่าต้องไปอีกชั่วโมงหนึ่งถึงจะให้กระดูกแบบว่าร่อนไปเลยนะไป ครับ ไม่รู้จะพูดยังไง ถ้าเพื่อนๆชอบแบบเปื่อยๆเลยนะก็เพิ่มสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงผมว่ากำลังดีแบบว่าสุดจบทุกอย่างนะมาครับสำหรับใครที่อยากได้กูเม่เซตซอสของซอสหอยนางรมตาลนกกิน3ตัวนะแจกครับ20 รางวัลเพียงแค่เพื่อนๆแชร์สูตรจับฉ่ายของเพื่อนๆนะลงมาในคอมเมนต์นะครับผมสูตรไหนที่ผมแบบว่าติดตราตรึงใจและหยิบไปใช้เนี่ยผมจะ คัดเลือกแล้วก็แจกสูตรไปนะครับ20 สูตรนะครับผมคนที่ได้รับรางวัลเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้แอดมินเนี่ยทัก inbox ไปเพื่อขอชื่อที่อยู่เพื่อจัดส่งซอสตัวนี้นะครับผม
มีหมดเขตไหม
ไม่มีครับก็20 คนจบก็คือหมดไง
อ่าโอเคอันนี้คือ
ถ้าเกิดครบ 20 ก็คือจบ
YouTube Facebook ได้ หมด
YouTube Facebook ได้หมดครับคอมเมนต์ได้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับสุดนะสูตรนี้เป็นไงมิติของรสชาตินี่คือแบบว่าครบทุกมิตินะ
ฟินนะ เราตักข้าวแล้วเนี่ย
มีกลิ่นของแบบว่าเห็ดหอมผักขม กระดูกหมูไชเท้าแล้วก็ตัวของกุ้งแห้งปลาหมึกแห้ง สุดจริงครับผมเพื่อนๆเรามาทำดูครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับวันนี้มาแบบเริ่ม healthy ไหม
ดูผอมลง
จับฉ่ายอะไรอย่างเงี้ยเริ่มทำจับฉ่ายแต่ จับฉ่ายสูตรจีนกูดูน้ำมันเนี่ยไม่เยอะ
Healthy
ไม่เยอะแต่ว่ากินได้พอได้โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ